To je samo kažu.
ลิโนลาดาเวอร์ชันไอศครีมนะคะทุกคน นัวช็อกโกแลตนัวครีม นัวนมมากไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
อร่อย Tell you แซ่บหลาย
แซ่บหลายอันนี้ ทุกคนค่ะ พี่โจจอดรถเอาน้ำค่ะทุกคนตรงนี้นะเห็นไหม มันจะมีน้ำแร่ธรรมชาติออกมาจากแบบนี้นะน้ำนี้อร่อยมากนะทุกคน เอารถมาเอาขวดมากรอกเอาเลยจ้าเพราะว่ามันอร่อยมากจริง ๆ ทุกคนค่ะ เนี่ย เราเอาขวดมากรอกเอาเลยค่ะเยอะๆ นี่ ขวดนี้ด้วย ว้าว อร่อย
Good?
Yeah. ผีเสื้อ มันเย็นทุกคนค่ะ มันเย็นเหมือนน้ำในตู้เย็นเลยนะ เย็นมาก ทุกคนค่ะ อุโมงค์ที่บอสเนียแบบนี้นะ จูไม่รู้นะคะว่าทั่วยุโรปเขาเป็นอย่างนี้กันหรือเปล่า แต่ว่าพี่โจเล่าว่าเขาเกิดมาน่ะ บ้านเขาก็มีอุโมงค์ถนนผ่านภูเขาอย่างนี้แล้วนะทุกคนน่า Honey is in your grandfather grandmom something his own
Yeah. Yeah, very old.
คือ มันนานมากแล้วนะคะ ประเทศเขาคือว่าเขาสามารถขุดอุโมงค์ผ่านภูเขา ตอนแรกจุเจอจุก็ตื่นเต้นเนาะทุกคน ที่ไหนได้เขามีกันมาแบบนานแล้วทุกคนค่ะ <laughs> มีมานานแล้ว
People hate real.
ทุกคนคะพี่โจพาเรามาดูบ้านเกิดของแม่พี่โจนะคะ ทุกคนที่ที่แม่พี่โจจากมา ทุกคนเห็นบ้านที่อยู่ข้างบนนั้นไหมคะนู่นที่อยู่บนเขาสุดเลยนะอันนั้นไม่ใช่บ้านแม่พี่โจนะคะ แต่ว่าบ้านแม่พี่โจ มันจะอยู่ สูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงคือตอนนี้มันไม่คือตอนนี้บ้านพี่โจค่ะหลังจากเกิดสงครามน่ะเขาอพยพคือเขาไม่ได้อยู่ที่นี่กันแล้วเขาไปอยู่สราเยโวกันนะคะแล้วทีเนี้ยบ้านหลังนั้นมันถูกทิ้งร้างเอาไว้จนตอนเนี้ยต้นไม้มันขึ้นคุมหญ้าคุมอะไรไปหมดแล้วนะคะทุกคน คือเขาไม่ได้กลับมาที่นี่นะ จุก็ถามพี่โจบ่แม่นเขาเอาที่เธอไปละติแล้วว่า ก็บ่เป็นหยังเราไปเอาคืนก็ได้ถ้าจะเอาคืนแต่ว่านางก็ไม่คิดจะกลับมาแล้วไงคะทุกคนเขาไม่คิดจะกลับมาอยู่ที่นี่แล้วน่ะเพราะเขาไม่รู้จะกลับมาทำอะไรแม่พี่โจก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเนาะ เอ้ย ดูสิทุกคน นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ จริงๆเราอยู่ข้างทางนะคะทุกคนนี่ พี่โจเขาจอดรถเดี๋ยวเราจะชงกาแฟกินแล้วก็เขาจอดรถให้ดูว่าเนี่ยคือที่ที่ เขาจากมาที่แบบไม่ใช่ คือบ้านเกิดแม่เขาแต่จริงๆพี่โจเขาก็ไม่ได้โตที่นี่หรอกค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนยาย ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่ที่นี่ตอนเด็กพี่โจเขาก็มาหายายหาตาที่นี่มันก็เป็นความทรงจำวัยเด็กของพี่โจนะคะที่เขาอยากจะให้จุดู เนี่ยถนน ทุกคนข้างล่างนั้นน่ะ น้ำนั่นน่ะเนี่ย ข้างล่างตัวนี้น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำแต่ต้นไม้มันบังเฉยๆนี่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ทุกคนตรงที่เราจอดกินกาแฟตรงบ้านแม่พี่โจนะคะ แต่ว่าจังสี่ทุกคนจะบอกพี่โจว่าเฮาฝ่าวไปเถอะเพราะว่ามันจะ6 โมงแลงแล้วค่ะ แต่มันยังสว่างอยู่นะ เพราะว่าอย่างรู้บ่ทุกคนจูมานั่งคิดเบิงจูบ่แน่ใจค่ะ ทุกคนว่าจูสามารถเข้าประเทศเซอร์เบียได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราลืมไปว่าเราเป็นคนไทยทุกคนค่ะ แล้วจูบ่แน่ใจว่าเชงเก้นวีซ่าของจูน่ะมันเข้าประเทศเขาได้บ่บ่ได้หาข้อมูลจูลืมค่ะ ทุกคนจูพลาดตรงนี้แหละ ลืมว่าเจ้าของเป็นคนไทยพี่โจน่ะเราก็มีแต่ว่าเราสิพาจูไปพาจูไปกะเออเออออไปนำกัน พี่บ้าคักทุกคนที่นี่มานั่งเอะใจ ก็จะบ่เคยเห็นคนไทยไปเซอร์เบียเนาะจังใดนี่ ก็เลยบอกพี่โจว่าเรารีบไปกันเถอะ ถ้ามันเข้าไม่ได้เราจะได้เปลี่ยนแผนนะคะ ทุกคนจะได้ขับรถไปที่อื่น มอนเตเนโกรเหมือนกันนะทุกคน พี่โจจะพาจุไปมอนเตเนโกรจูก็บ่แน่ใจคือกันว่าวีซ่าของจูน่ะมันเข้ามอนเตเนโกรได้หรือเปล่า แต่จูจำได้ว่าแอลบาเนียนะคะเขาฟรีวีซ่าให้คนไทย ถ้าจูจำไม่ผิดนะเป็นประเทศเดียวในยุโรปก็คือแอลบาเนียที่เขาฟรีวีซ่าให้คนไทยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเข้าได้ไม่ได้ไงจูมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ 40 องศาทุกคน ป๊าดฮ้อนคักฮ้อน ฮ้อนกว่าบ้านเฮาฮ้อนคือบ้านเฮาเลยทุกคนค่ะ คือร้อนมาก จูนั่งอยู่ในรถจูเริ่มหงุดหงิดแล้วทุกคนเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทอยากเปิดแอร์แล้วค่ะ ร้อนจริงๆนะคะ นี่ขนาด 6 โมงเย็นนะนี่ 40 องศา 41 degree นะ 41 องศา ทุกคน ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นสะพานเก่านะคะ เป็นสะพานไม้นะนี่ทุกคนนี่ พี่โจบอกว่าตอนสมัยพี่โจเป็นเด็กเวลามาที่นี่น่ะ พี่โจจะเห็นคนกระโดดน้ำตรงนี้แบบเขาเล่นน้ำกันนะทุกคนนี่ กระโดดจ้ำลงไปในแม่น้ำอุ้ยแต่ว่าตอนนี้แม่น้ำฝั่งนี้น้ำแห้งนะ
Beautiful.
แต่ฝั่งนี้น้ำเยอะอยู่ค่ะนี่ ดูสิคะนี่
It's beautiful, clean river.
ว้าว น้ำสะอาดมาก น้ำสะอาดมากค่ะทุกคนค่ะเบิ่งสะพานไม้น่ะเอ็นดูน่ะ ดูดิ
Go this way to my mother place.
นี่ถ้าจะไปบ้านแม่พี่โจต้องไปขึ้นไปตรงทางเส้นนี้นะคะ เมื่อกี้ แต่เราผ่านเฉยๆนะ เราไม่ได้ขึ้นไปดูนะทุกคน รถพี่โจขับขึ้นไปบนนั้นไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นรถยนต์ธรรมดาถึงจะขับขึ้นไปได้ ภาษาที่นี่นะทุกคนเขาจะใช้เป็นภาษารัสเซียนะ เหมือนเขาให้เรียนเหมือน แต่พี่ เออฉันก็งงคือกันเดี๋ยวหาข้อมูลกันเด้อ
Oh,
ทุกคน ทุกคนคะจุก็งงนะ ตอนนี้นะเราอยู่เขตเซอร์เบียนะทุกคน พี่โจเขาบอกว่าสองเซอร์เบียคืออย่างนี้ทุกคนคะเซอร์เบียบอสเนียโครเอเชียสโลวาเนียเขาเคยเป็นประเทศเดียวกันทุกคน มันก็เลยเป็นแปลกๆอย่างนี้แหละ แล้วทีเนี้ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีจุดที่เป็น official ก็คือถ้าเข้าไปในเมืองก่อนที่จะเข้าตัวเมืองเซอร์เบียนะทุกคนเขาจะมีตมตรวจ แต่ตรงนี้มันยังไม่มีแล้วทีนี้นะตอนเนี้ยเราขับอยู่เขตเซอร์เบียใช่ไหมทุกคน แต่ผ่านไปนิดนึงมันจะกลับมาเป็นเขตของบอสเนียทุกคนค่ะ คือมันสลับสลับกันทีนี้นะแม่พี่โจอ่ะทุกคน เขาอยู่ตรงเขตชายแดนน่ะทุกคน แม่พี่โจน่ะเขาพูดภาษาบอสเนียนะคะ อุ้ยดูดิหินมันตกลงมา เนี่ย อันตรายเหมือนกันนะนี่ ถ้าโดนรถคือ เออ ก็คือแต่ว่าเขาพูดภาษาบอสเนียกันนะทุกคน พวกพี่โจกับแม่น่ะ แต่ว่าถ้าคนเซอร์เบียจริงๆนะคะเขาจะเป็นคริสต์เขาจะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ ทุกคน แล้วทีนี้น่ะ เขาจะใช้ภาษารัสเซียทุกคน เออ ประมาณนั้นแหละ คือพี่โจน่ะเขาพอเขาอ่านได้ เขาอ่านได้ อ่านเพราะว่าป้ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาษารัสเซียนะคะ ทุกคนเวลาที่เรามาที่นี่นะแต่ว่าภาษาคือโรงเรียนเขาน่ะจะสอนสองภาษาก็คือภาษาบอสเนียกับรัสเซีย แต่ว่าภาษาที่เขาใช้กันในชีวิตประจำวันคุยกันเลย เป็นภาษาทางการเขาก็คือภาษาบอสเนียนะคะ พี่โจเขาไม่ได้อธิบายให้จูฟังเยอะค่ะทุกคน แต่ว่าใครที่เคยมาอยู่ที่นี่หรือว่าเข้าใจลักษณะภาษาของคนที่นี่ก็คอมเมนต์บอกจูได้นะคะ ทุกคนจูชอบอย่างหนึ่งนะคะ ยุโรปต่อให้คุณมาโซนที่มันเป็นแบบต่างจังหวัดต่างจังหวัดของบ้านเมืองเขานะทุกคนมาแบบบ้านนอกอะถ้าพูดบ้านเรานะก็คือบ้านนอกบ้านนอกของบ้านเขาอย่างนี้ ผู้คนเขาเหมือนกันทุกคนเขาจะเป็นฝรั่งเหมือนกันกับในเมืองเลยทุกคนเขาแต่งตัวดีเขาอะไรอย่างนี้นะทุกคนเขาจะแบบแต่งตัวดีกันแบบแต่งหน้าทำผมอย่างนี้น่ะเขาไม่ได้ดูแตกต่างบ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาคันออกต่างจังหวัดนี่ฮู้เลยเด้ผู้ใดมาจากในเมืองผู้ใดมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะทุกคน <laughs>
This is very old.
ทุกคนบ้านหลังนี้เก่ามาก
This is over 100 years old.
โอ
This was like a train station before.
้ อ๋อ มันเคยเป็นสถานีรถไฟเก่านะคะ
I think this is 150 years.
150
Yeah.
ประมาณ 150 ปีค่ะบ้านเมื่อกี้
I think this one make Austria.
อ๋อ น่าจะเป็นออสเตรียทำออสเตรีย cover until also here
Yeah, everything.
อ๋
All Balkan.
อ ตอนที่เป็นคือพูดง่ายๆก็คือตอนที่ที่นี่เป็นเมืองขึ้นของออสเตรียนะคะทุกคน ออสเตรียก็คือดูแลมาจนถึงเซอร์เบียเลยนะคะ
I'm from here.
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะข้ามแดนแล้วนะคะ พี่โจเอาพาสปอร์ตจูไปละ น่าจะแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวข้ามก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงว่าข้ามได้หรือเปล่า น่าจะขอให้ข้ามได้นะ อย่า ให้มีอุปสรรคนะ
You see
คะ
a lot of
ทุกคนจูเข้าเซอร์เบียมาแล้วนะคะ ตอนนี้ดีใจมากทุกคน ตอนแรกจูตื่นเต้นมากทุกคนค่ะ เพราะว่าจูกลัวจูเข้าไม่ได้ ทีเนี้ยน่ะimmigration ก็ตมเนาะเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะมันต้องมีวีซ่าเซอร์เบียมา แต่ว่าพี่โจบอกเขาว่าจูมีเชงเก้นวีซ่ามา เขาบอกว่าโอเคเขาก็รับอยู่ Who honey?
For cleaning the
Your friend?
yeah, for cleaning the
อ๋อ พี่โจจะเอาพรมในรถมาซักนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวจูให้ดูนี่ เห็นไหมคะ พรมพื้นรถ เขาเอามาซักร้านนี้ เขาจะมาทิ้งไว้ที่ร้านนี้ โอเค เดี๋ยวจูพูดต่อ ก็คือทุกคนเขาก็friendly นะ เขาก็แบบพูดดีกับตอนที่จูออกจากบอสเนียน่ะตมแบบน่าซีเรียสมากทุกคนทีนี้น่ะ พอเขาเห็นพาสปอร์ตไทยเขาคงไม่ค่อยเจอไงทุกคนเขาเลยหันมามองจู จูก็เลยยิ้มให้เขา เขาก็เลยยิ้มตอบแล้วเขาก็nice เลยเขาก็ถาม อุ้ยเป็นคนไทยเหรออะไรอย่างนี้นะทุกคนแล้วพอเข้าเซอร์เบียใช่ไหมเป็นตมผู้หญิง เขาก็หันมามองเรานะทุกคน เขาก็มองเราแล้วทีนี้จุก็เลยเขาก็ยิ้มให้จุนิดนึงแล้วเขาก็บอกพี่โจว่าจุสวยว่าสั้น <laughs> นั่นแหละทุกคนเขาก็น่ารักเขาก็friendly เขาก็บอกว่าเออเขาก็สแตมป์ให้เราเข้านั่นแหละค่ะเขาก็ถามว่าอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะด้วยพี่โจเขาก็เป็นคนที่นี่ด้วยนะทุกคนแล้วก็บอกภาษาบอสเนียภาษาอะไรอย่างนี้เนาะแต่พี่โจเขาก็ใช้พาสปอร์ตเยอรมันเข้านะคะ ทุกคนอะไรอย่างนี้แหละ เออดีใจ
They have a hot water spring.
เนี่ย
It's exactly
น้ำพุร้อน พี่โจบอกเขามีน้ำพุร้อนที่นี่นะคะ
temperature.
น่าจะเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์ของเขานะ เพราะที่นี่อากาศเขามันเย็นหน้าหนาวอะค่ะ ถ้ามีน้ำพุร้อนเขาคงแบบตื่นเต้นกันน่ะ ตอนนี้เราอยู่เซอร์เบียแล้วนะคะทุกคน
My father is here.
Your father here? You want to come to see father อันนี้ อ๋อ เมื่อกี้ค่ะทุกคนที่จูถ่ายบังเอิญจังเลยอะจูถ่ายแล้วพอดีเลยค่ะ ว่าเป็นตรงที่คุณพ่อพี่โจเสียแล้วนะคะ เดี๋ยว
It's very beautiful place here.
เดี๋ยวจูจะพาพี่โจมาไหว้คุณพ่อนะคะทุกคน
It's my city. I grow up.
ทุกคนพี่โจเขาเติบโตอยู่ที่ city นี้นะคะ
So beautiful.
ดูสิ
So beautiful.
Honey, you missing your own memory?
No, this is just my part of past.
พูดเด็ก No สันวะ
I love Thailand more.
I love Thailand หมอโว้ย
<laughs>
You have to answer yes honey I'm missing here something drama something.
I live in a moment.
<laughs>
I love my Thailand.
อ๋อพี่โจบอก
I miss also.
I love my Thailand ว่าซันเป็นตาให้อยู่น้ำอยู่ค่ะแนวนี้รักประเทศไทยว่าซันปะอยู่เป็นนะนี่พี่โจนี่ ทุกคนจูรู้ละพี่โจน่ะ พ่อแม่เขาเป็นคนบอสเนียทุกแต่ว่าต่อมาน่ะ พ่อกับแม่คือตรงจากตรงนั้นน่ะ ที่จูถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้บ้านยายน่ะ ทุกคน คือเมืองนี้มันเป็นเมืองใหญ่ทุกคนเมื่อสมัยก่อนน่ะ มันเป็นประเทศเดียวกันบอสเนียเซอร์เบียน่ะทุกคนเขาก็แค่แบบเหมือนย้าย คือก็คือย้ายเมืองมาอยู่เมืองนี้แล้วก็มาทำงานที่นี่นะทุกคนค่ะ
So hotel, big hotel.
แต่ต่อ มาน่ะมันแยกเป็นประเทศไงทุกคน แต่ว่าพ่อกับแม่พี่โจเขาก็นั่นแหละคือเขาก็ขึ้นกับบอสเนียนะทุกคนค่ะ
Ah, yeah, big
อ๋อ นี่
buildings here.
Something change honey เนาะ
Yeah, it's okay. I've been
ผลไม้ เยอะมากผักเยอะมากกะหล่ำเยอะมาก
last year here.
เดี๋ยวจูจะซื้อกะหล่ำกลับไปด้วยดู
Mother work here.
อ๋อ นี่นี่นี่แม่พี่โจทำงานที่นี่ทุกคนนะ
Yeah, not like this behind.
ข้างหลังตึกนี้ เนี่ยแม่พี่โจเมื่อก่อนทำงานอยู่ข้างหลังตึกตรงเมื่อกี้นะคะ ทุกคน อุ้ยผลไม้เยอะมากดู ทุกคนค่ะ นี่เขาขายผลไม้ดูอุ้ยนี่โรงเรียนพี่โจทุกคน Your school this one honey
Yeah, look, the dogs, three dogs.
ทุกคนค่ะ อันนี้โรงเรียนพี่โจนะนี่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 พี่โจเรียน
School.
หนังสือที่นี่แหละ
Very famous school. This was all my childhood place here, area I live here.
This one
No, next one in parallel.
ตึกข้างหลังเมื่อกี้อะค่ะ พี่โจเขาเคยอยู่ที่ตึกนั้นนะคะ เมื่อก่อน
It's nice. You look, we have a here. Go there stealing the fruits from
แล้วพี่โจเขาก็ปีนขึ้นไปบนภูเขาไปขโมยผลไม้
people, steal cherries,
<laughs> มันจะมีเชอร์รี่มีผลไม้ คือที่นี่ผลไม้มันเยอะทุกคนค่ะ
plums, everything.
มันขึ้นอยู่ตามป่าตามเขานี่แหละค่ะ คันเฮาบ่เก็บมันก็ร่วงทิ้งไปเฉยๆนั่นแหละ นี่
Oh, look, the building new.
อันนี้ตึกใหม่นะพี่โจบอก ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านเพื่อนพี่โจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจอดรถที่สวนบ้านเพื่อนพี่โจกันค่ะ
We'll let me fly the drone.
I remember honey last year you make video for me from here.
Yeah.
Gube fokus na daljinu.
Da.
Kako ulaze u
A,
kasnije godine, vraćaju se.
vraćaj. Svaka čast.
Mnoge žene kažu čak recimo i pletenje. Nosile su nekad naočare za blizinu kad pletu,
Vrati.
u kasnijim godinama, u nekim 80-im i tako, uopšte im ne trebaju naočare.
Svaka čast.
Nešto se desi, jednostavno vrati se.
Da.
Debeli vasti. Ej!
Kastan. So cute.
น่ารักมากค่ะ
Hey! Hey! Debeli! Vasti!